งานเคลียร์ลิงแล้วพี่น้อง ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม เคลียร์ลิงอีกแล้วครับ งานเคลียร์ลิงครับพี่น้อง เคลียร์ลิงตอมะพร้าวโอ้มาไม่มียอดเลยวะ ยอดคนตัดไปหมดแล้วกับลูก ไม่ได้กินยอดไม่ได้กินลูกมะพร้าวเลยงานนี้ โอ้สับตกพี่น้องเอ้ย หลุดมือ ฟิล์มแตกอีกแล้ว หน้าจอดีนะหน้าจอไม่แตกพี่น้อง อันนี้อยู่ในหมู่บ้านอะไรพี่น้องนี่ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมะพร้าวไม่ได้กินเลย ตัดเจ้าของที่ตัดไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้นมะพร้าวล้วนๆตอนนี้ตอมะพร้าว รากมะพร้าว โทรศัพท์หลุดมือเมื่อกี้นี่พี่น้อง iPhone ครับดีแล้วนะจอไม่แตกพี่น้อง เขาลมก่อนพี่น้องเขาลมก่อน งานแปลงก็ยังไม่ได้ผมไม่เสร็จนะพี่น้องมาเคลียร์ริ่งก่อนครับ เคลียร์ริ่งอีก2แปลงครับพี่น้องงานแปลง เคลียร์ริ่ง2แปลงครับ น่าจะ2เที่ยวครับน่าจะหมดพี่น้อง2เที่ยวน่าจะหมดครับ ดินโคตรสวยพี่น้องดิน สวยงามเลย ก็ดินงามพ่อมอีก เจียวเข้ามาแล้ว มาสั่งโยนถือมา โยนถือ งานด่วนนะครับนี่ โทรไปบอกว่าเมื่อเช้ามาเคลียร์ริ่งอะไรครับมาด่วนเลยพี่น้องนี่งานด่วนครับนี่ มาอะไร เพราะว่าฝนตกพอดีพี่น้องลงบ่อไม่ได้ วิ่งผมงานแปลงไม่ได้ก็มาเคลียร์ริ่งครับ เคลียร์ริ่งก็มีแดดก็ค่อยมาถมครับ ยอดมะพร้าวลูกมะพร้าวไม่ได้กินเลย งานนี้เรา ลูกมะพร้าวเป็นดกมากเลยว่ะ ตัดทิ้งว่ะ เคลียร์ริ่งเตรียมถม ดีนะครับ เรามีที่ทิ้งครับพี่น้อง เรายังมีที่ทิ้งเศษไม้เศษปูนเรายังมี เยอะครับ เป็นพันๆเที่ยวนั่นแหละพี่น้อง ที่ทิ้งเรา เป็นพันเที่ยวก็ไม่หมดไม่เต็มครับ งานด่วนนะครับนี่บอกเมื่อเช้านี้ ตอน 10 โมงเราย้ายรถมาเลยครับพอดีหน้างานเราลง งานแปลงผมไม่ได้ครับ ลงบ่อไม่ได้ เลยต้องมาเคลียร์ลิงครับเคลียร์ลิงรอ เตรียมถมดินครับ ระวังดีๆเด้อกิ้งตกเด้อ เอาขึ้นดีๆเด้อ ไปนำทางกิ้งลงเด้อ โอ้มดแดงพี่น้องมดแดง นั่นดิบอกแล้ว บอกแล้ว ขวดก่อน มดแดงพี่น้อง อะไรพี่น้องเจออะไร เหล็กเส้น